แต่แน่สวัสดีค่ะ โอ้ยห่างหายไปนานมากกับการทำคลิป pick a card นะคะ วันนี้กลับมาแล้ว สัญญาว่าจะพยายามทำให้บ่อยๆนะคะ มันหลายๆอย่างเนาะก็คิดถึงคนในช่อง YouTube เหมือนกันนะคะ คิดถึงทุกๆคนนะคะ คิดถึงคนที่มานั่งดูไพ่แบบการเปิดคลิป pick a card ของ Nomsweet นะคะ วันนี้เราจะมาทำ pick a card ในหัวข้อคำแนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิตของคุณในปี 2565 นะคะ ต้องบอกก่อนว่าการอ่านครั้งนี้มันคือการอ่านแบบ general reading เพราะฉะนั้นมันคือการอ่านโดยรวมทั่วไปอะนะคะ อย่าไปอินอะไรกับมันมาก ให้ฟังเหมือนเป็นเข็มทิศหรือในลักษณะแบบอ่ะการใช้ชีวิตเราควรจะระมัดระวังอะไรนะคะ เพราะมันเป็น general reading เนาะและที่สำคัญเลยนะคะ มันไม่ใช่ดวงโดยมันไม่ใช่ดวงของคุณแบบว่าเจาะจง แต่หากอยากจะสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาที่ Nomsweetwitch563556 ค่ะ วันนี้เปิดประเดิมก่อนเลยในปีแรกนะคะ ก็ หายไปนานแล้วเนาะ3กองก่อนก็แล้วกัน กองแรกคือน้อง <coughs> แฟนตาซีค่ะ นะคะ กองที่2 Tiger ค่ะ กองที่3น้องวิชนะคะ เลือกไพ่ที่ดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ กองแรกนะคะ จากซ้ายมือของแม่หมอคือแฟนตาซี กองที่2 Tiger กองที่3 Wish นะคะ เมื่อคุณเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงดวงชะตาของคุณให้เปิดทางนะคะ หลับตาสักแป๊บหนึ่ง pause เอาไว้ก่อน แล้วก็ดูว่ากองไหนดึงดูดคุณและเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ กองแรกนะคะก็คือกองน้องแฟนตาซีเนาะมันอาจจะมีเงาสะท้อนหน่อยก็ต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ดวงชะตาของคุณนะคะ ขออนุญาตดูดวงนะคะ ขอดูสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณเวลานี้ด้วยค่ะโอ้ไม่ได้อ่านคลิปนานนี่ก็คือมีความค้าเขินนะในเรื่องของคำพูดแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการค้าเขินในเรื่องของการทำคลิปเหมือนกันดวงชะตาของคุณนะคะในช่วงนี้นะคะ หรือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณเวลานี้เป็นเช่นไรนะคะไพ่ใบแรกได้ไพ่ Judgment นะคะ ใบที่2นะคะเป็น Nine of Swords Reverse ค่ะ ใบที่3วู The Tower นะคะโทษทีค่ะ Strength โทษที ใบที่4นะคะPage of Swords นะคะ และใบที่5นะคะคือThe Lover Reverse คนที่เกิด เอานี้ก่อนนะคะ คนที่เกิดธาตุไฟอ่ะ คนที่เลือกกองนี้คือธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวราศีธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม แล้วก็มีพลังงานของราศีกรกฎเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็อาจจะมีราศีกันเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ คนที่เกิดอยู่ในวันอังคารพฤหัสศุกร์อาทิตย์นะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันดำเนินไปในลักษณะของความเหนื่อย เหนื่อยแบบไหน เหนื่อยแบบเหนื่อย แบบไม่มีเหตุผลบ้างหรือมีเหตุผลบ้างคุณรู้สึกว่าตัวคุณพยายามต่อสู้อะไรมาอย่างหนักมากนะคะแล้วก็มีทั้งสถานการณ์โควิดสถานการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบบางครั้งอะคุณต้องการที่จะหยุดพักอะแต่มันหยุดพักไม่ได้เพราะว่าด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของคุณนะคุณจึงรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันไม่ได้อะเราต้องไฟท์ไปกับมันทีนี้สิ่งหนึ่งเลยค่ะ ที่คุณแม่มองเห็นอีกนะคะขอขยายหน่อยนะคะ The Lover The Lover ตรงนี้มันคืออะไร บางคนต้องใช้ว่าบางคนมีหนี้ ภาระวุ่นวาย โทษทีใบนี้คือ Chariot เนาะโทษทีนะคะ <laughs> มีหนี้ภาระวุ่นวายแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนจะต้องเลือกบางอย่าง ไม่ว่าอาจจะอยากจะหางานใหม่ อยากจะเปลี่ยนแปลงการเรียนอยากจะเปลี่ยนแปลงคนรักหรือแม้กระทั่งอยากจะหาอะไรใหม่ๆเหมือนอยากจะ move ออกจากอะไรเดิมๆซึ่ง ตอนนี้มันอยู่ในช่วงของภาวะของการตัดสินใจบางคนอยากจะย้ายประเทศอยากไปทำงานต่างประเทศด้วยซ้ำมันอยู่ในภาวะของการตัดสินใจของคุณซึ่งตอนนี้คุณตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยนะคะเนี่ยไพ่เดินทางขึ้นมาแล้ว Magician อ่ะมันอยากทำอะไรหลายอย่างอ่ะแต่แบบมันติดตรงที่ว่าเรายังมีภาระหรือเรายังมีอะไรที่จะต้องดูแลมันจึงทำให้คุณคาราคาซังอยู่ณเวลานี้ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าสถานการณ์ ที่คุณจะต้องระมัดระวัง ในช่วงนี้และในปีนี้นะคะที่มันโดดเด่นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน Temperance หนึ่งเลยการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานในเรื่องของการศึกษาแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ ณเวลาเนี้ยตัวคุณอยากจะออกจากเรื่องราวเดิมๆสิ่งเดิมๆแต่มันออกไปได้จริงๆเนาะมันเหมือนไม่มีมันเหมือนอารมณ์แบบว่าถ้าฉันออกไปแล้วมันจะมีอะไรมารองรับเราหรือในลักษณะที่แบบอุ๊ยถ้าฉันแบบลาออกจากงานหรือ move ออกจากงานมันจะมีอะไรมาการันตีการันเตอร์ว่าแบบเราจะได้งานทันทีที่ทำให้คุณแบบคาตัวเองไว้อยู่อย่างเงี้ยอยู่เสมอแม้กระทั่งการเรียน บางคนอยากจะย้ายคณะบางคนอยากจะย้ายที่เรียนหรือแบบมีการสอบการแข่งขันแล้วแบบมันเหนื่อยอ่ะมันไม่มีอะไรที่การันตีคุณได้เลยว่าแบบเฮ้ย อนาคตมันจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงความรักความสัมพันธ์บางคนอยู่ในสถานะที่มันค่อนข้างที่จะไม่ชัดเจนแล้วแบบคุณจะ move ออกไปยังไงคุณกำลังหาวิธีคุณแม่ขอใช้คำว่าคุณกำลังหาวิธีอะไรบางอย่างเพื่อให้ชีวิตของคุณอ่ะมันเดินไปข้างหน้าแต่คุณยังไม่กล้าที่จะเดินเพราะว่าไม่มีสิ่งใดมาการันตีว่า เฮ้ย ฉันจะประสบความสำเร็จไหมฉันจะอะไรยังไงทำนองนี้นะคะทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วหนทางการแก้ไขปัญหาของคุณล่ะคืออะไร King of Cups แสดงว่าคุณตอนนี้หมด passion มากๆเลยเนาะเหนื่อย อัศวินเหรียญหรือ Knight of Pentacles นะคะ และเป็นไพ่ของ Two of Pentacles จริงๆอะคำแนะนำของไพ่คือก่อนที่คุณจะทำอะไร คุณควรจะวางแผน A แผน B แผน C อย่าเพิ่งทำอะไรแบบว่าในลักษณะของการผลีผลามหรือในลักษณะที่เรียกว่าตัวคุณเองอะอย่าใจร้อนจนเกินไป คือถามว่ารอเวลาแล้วก็รอจังหวะอะไรหลายอย่าง แต่สิ่งหนึ่งเลยไพ่2เหรียญขึ้นมากับไพ่อัศวินเหรียญน่ะแล้วเรามองดูในตำแหน่งของคิงถ้วยคือ คุณควรจะจัดการอารมณ์ของตัวคุณเอง ความรู้สึกของตัวคุณเองจริงๆว่าจริงๆแล้วน่ะคุณอยากจะย้ายงานจริงๆไหมคุณอยากจะย้ายที่เรียนจริงๆไหมหรือคุณอยากจะเลิกกับความสัมพันธ์ หรือคุณอยากจะทำอะไร มากกว่าคำว่าแบบสิ่งที่คุณทำหรือเปล่า คุณลองไต่ถามและไต่ตรองตัวเองดีว่าเฮ้ยอันนี้มันคือสิ่งที่คุณต้องการทำจริงๆหรือเปล่านะคะทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วในปีนี้เรื่องราวที่มันโดดเด่นมากๆในชีวิตของคุณ The High Priestess น่าจะเป็นตำแหน่งในเรื่องของการงานและชีวิตความเป็นอยู่โอกาสต่างๆ Ace of Swands Ace of Cups <coughs> แม่มองแบบนี้ว่าตัวคุณในปีนี้น่าจะมองและไถ่ถามตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชีวิตของเราต้องการอะไรกันแน่ความรักการงานการเงินหรือเราอยากจะอยู่ตรงไหนกันแน่ในจุดที่เราต้องการจะยืน ความโดดเด่นของคุณคือความคิด และการวิเคราะห์การไต่ตรองหลายๆอย่างในชีวิตของคุณ บางสิ่งบางอย่างนะคะที่มัน เอาแน่เอานอนไม่ได้คุณก็กลับมาคิดแล้วว่าเราจะยังไงบางสิ่งบางอย่างที่มันดูเหมือนจะแบบมั่นคงคุณก็กลับมาคิดว่าแบบเราจะประคองยังไงให้มันอยู่แบบนี้ให้มันดีไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีของความคิดของคุณและการตัดสินใจในทุกๆเรื่องทีนี้เรามาดูคำแนะนำของไพ่กันหน่อยค่ะ3ถ้วย Three of Cups Emperor นะคะ โอ้ และเป็นไพ่10ดาบ แม่มองแบบนี้ว่าหนึ่งเลยคุณควรจะปรึกษาคนรอบข้างและไต่ตรองตัวเอง ปรึกษาแล้วลองรับฟังปัญหาคำเขาเรียกอะไรคำแนะนำของคนรอบข้างดูบ้าง อย่าเพิ่งแน่วแน่ในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันดีแล้วพอปรึกษาเสร็จปุ๊บเอามาไต่ตรองพิจารณาไพ่ Emperor ขึ้นมากับไพ่10ดาบไพ่มันบอกว่าจริงๆนักรบมันย่อมมีบาดแผลในสิ่งที่คุณเดินคุณอย่าไปกลัวว่าคุณจะผิดหวังให้คุณลองเดินไปก่อนปรึกษาแล้วก็เดินไปพร้อมๆกันอย่ารอเวลาเนี่ย บางคนกำลังรอเวลาต่อนยอนจนเกินไปนะฮะรอในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างลองดู ไต่ตองเสร็จแล้วทำไม่ใช่ไต่ตองแล้วค้างเอาไว้ ต้องบอกแบบนี้เนาะการวางแผนของคุณอ่ะมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของการแบบคิดอย่างเดียวคุณจะต้องทำด้วยแสดงว่ากองไพ่คนที่เลือกกองนี้บางครั้งไม่ทำแต่คิดแล้วมีความกลัวความหวาดระแวงการกลัวความไม่สมหวังการกลัวความไม่ success หรือการกลัวคนที่ไม่มีเรียกว่าแรง support ใดๆในตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณจะต้องนั่งคิดแล้วว่า ในเมื่อคุณลงมือแล้วคุณอยากจะทำคุณต้องกล้าลงมือพอคุณกล้าลงมือคุณลงมือพอคุณลงมือแม้ผลจะเป็นอย่างไรให้คุณปรับเปลี่ยนและรู้จักเรียนรู้ข้อผิดพลาดในสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อมาปรับใช้ในปัจจุบันและอนาคตของคุณความกลัวหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจะต้องผลักมันออกไปอย่ากังวลนะคะนักรบย่อมมีบาดแผลเสมอนักรบไม่มีบาดแผลคือนักรบที่ไม่เคยออกรบนะคุณลูกเนี่ยสุดท้ายเป็นไพ่ The Wheel of Fortune จงเชื่อมั่นเสมอว่าชีวิตของคุณจะไปในทิศทางที่ดีและแม่ก็เชื่อมั่นว่าถ้าคุณลงมือทำอะไรหลายอย่าง บางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะดำเนินไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นและควรจะไปอาจจะมีล้มบ้างพลาดบ้างผิดหวังบ้างแต่แม่ก็เชื่อเสมอว่าคนที่เลือกกองเนี้ย ราศีของคุณธาตุไฟธาตุน้ำและมีพลังงานของธาตุดินเข้ามาเกี่ยวข้องมักจะเป็นคนที่ไม่เคยย่อท้อต่อชีวิตเพราะฉะนั้นลงมือทำและลุยได้เต็มที่นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบทสรุป3ใบสำหรับปีนี้ของคุณหน่อย The World Three of Pentacles และ Ace of Pentacles เมื่อมีโอกาสอย่ารอให้โอกาสนั้นมันเดินเข้ามาด้วยซ้ำ บทสรุปของคุณค่ะแม้ว่าในชีวิตของคุณในปีนี้มันอาจจะล้มลุกคลุกคลานแต่เมื่อคุณกล้าที่จะทำคุณกล้าที่จะถามคุณกล้าที่จะลงมือโอกาสจะมาหาคุณโดยทันที หนึ่งเหรียญมันคือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะต้องลองดูค่ะทุกอย่างมันมีบาดแผลเสมอแต่ถ้าเราไม่มีบาดแผลเราจะไม่รู้เลยว่าอะไรคือสิ่งที่เราจะต้องปรับสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขนะคะเป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกกอง น้องแฟนตาซีนะคะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะกองที่2กองน้องไทเกอร์คุณแม่ก็เลือกกองนี้เช่นเดียวกันคุณแม่ชอบเสือนะคะเรามาดูกันดีกว่าว่าคำแนะนำของการใช้ชีวิตของคุณการวางแผนชีวิตของคุณในปีนี้เป็นเช่นไรขออนุญาตดูดวงคนที่เลือกกองนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวตนของคุณสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันนะคะเป็นอย่างไรบ้าง ขอกลับมาขอให้มีคนมาดูนะเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปนานแล้วอ่ะยังไงก็แบบช่วยดูหน่อยช่วย sub ช่วยแชร์กันนะคะ ว้าว The Wheel of Fortune Seven of Cups Six of Cups นะคะ Six of Swords Justice และเป็นไพ่ของ Queen of Swords คนที่เลือกกองนี้คือชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมลัคนาเมถุนตุลกุมชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะแล้วก็คนที่เกิดวันอังคารพฤหัสจันทร์อาทิตย์มีพลังงานดาวศุกร์เข้ามาเกี่ยวข้องเล็กน้อยค่ะสิ่งณเวลานี้เหมือนตัวคุณมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยบางครั้งบางคนใช้ชีวิตแบบสวนกระแสเรื่องราวต่างๆคุณรู้สึกว่า ตอนนี้สิ่งที่ผ่านมาในปีที่แล้วอ่ะมันทำให้คุณโตขึ้นทำให้คุณเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมันมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาในชีวิตมันมีการตัดสินใจเดินออกมาจากสิ่งที่มันเหนื่อยแล้วแล้วคุณกำลังมุ่งหน้าเพื่ออนาคตของคุณเองนะคะ ต้องบอกแบบนี้เนาะณเวลาเนี้ยค่ะไพ่6ดาบมันคือแบบว่าคุณไม่ได้สนใจว่าชีวิตของคุณเนี่ย จะเหนื่อยจะทุกข์จะยังไงแต่ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียบราบรื่นและประสบความสำเร็จเหมือนคุณละความเป็นตัวตนของคุณค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยมองเห็นในเรื่องของความจำเป็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของตรรกะความคิด mindset ต่างๆไพ่ Justice ขึ้นมากับ Queen of Swords ที่สิ่งที่ผ่านมามันอาจจะแบบเหนื่อยมากๆหรือใครบางคนกำลังเผชิญกับสิ่งที่แบบเรียกว่าปัญหาแต่คุณก็ไม่ย่อท้อคุณมีการวางแผนนะคะคุณมีการแบบดำเนินเรื่องในชีวิตของคุณมากๆเลยกับความรักความสัมพันธ์เหมือนกันค่ะบางคนโสดโดยที่ไม่ได้แคร์อะไรก็คือต้องการเงินนั่นเองแต่สำหรับคนที่มีคู่ค่ะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังคำพูดกันหน่อยนะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนระวังความสัมพันธ์ที่มันยัง on on off off ยังไม่ได้มีการพัฒนาในช่วงนี้นะคะทีนี้เรามาดูกันว่าความโดดเด่นของคุณในปีนี้คืออะไร มันคือการอ่านโดยรวมนะอย่าไปซีเรียสนะคะการโดดเด่นความโดดเด่นของคุณในปีนี้คืออะไร Five of Wands หรือ5ไม้เท้าอะนะคะ โอ้ Ten of Swords คุณจะต้องเหนื่อยทำงานเยอะอะ Ace of Wands แต่งานมันแลกมาซึ่งความ เขาเรียกว่าความร่ำรวยหรือการเงินนะคะไพ่ใบนี้นะคะมันเป็นอะไรที่แม่มองว่ามันดีนะคะ The World คือปีนี้มันจะเป็นปีที่ทำให้คุณโตแบบเหนื่อยๆแบบบางครั้ง ต้องเรียกว่ายิ่งเหนื่อยยิ่งประสบความสำเร็จ แล้วมันมีการถาโถมอะไรหลายๆอย่างมันมีการจัดการมันมีการวางแผนในชีวิตมันมีการ fighter คุณจะเป็น fighter ที่ดีคือนักสู้ที่ดีในปีนี้นะคะหลายๆอย่างมันยังไม่ได้ลงตัวหรอกแต่มันดีขึ้นมากกว่าเดิมการจัดการระบบในชีวิตของคุณมันดีขึ้นเพียงแต่ว่าไพ่5ไม้เท้ากับไพ่10ดาบต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพทำงานเยอะมีเงินแต่สุขภาพของคุณอาจจะได้รับการเข้าโรงพยาบาลการเจ็บป่วยเพราะเนื่องจากการทำงานหนักมากจนเกินไปหรือการใช้ความคิดอะไรหลายๆอย่างมากจนเกินไปนะคะต้องบอกแบบนี้ทีนี้เรามาดูกันว่า ในปีนี้สิ่งที่มันจะทำให้คุณ ดีขึ้นได้เนี่ยมันคืออะไร Three of Cups บางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะแล้วก็พยายามนะคะไพ่ Three of Swords Reverse อะไรที่มันไม่ไหวก็อย่าไปฝืนมัน คือคนที่เลือกกองนี้มักจะเป็นคนชอบเอาชนะ หรือแบบว่าชอบแข่งขันชอบพยายามที่จะแบบเอ้ยทำให้มันสำเร็จ แต่อะไรที่มันเหนื่อยหน่ายอะค่ะ อย่าไปฝืนมันนะคะ แล้วลองมองว่าจัดการระบบ Nine of Swords อะไรที่สำคัญก็จัดการตรงนั้นไป อะไรที่มันไม่สำคัญก็ค่อยทำอย่าไปทำอะไรรวบตึงในเวลาเดียวกัน ทีนี้ คำแนะนำของไพ่ในการใช้ชีวิตของคุณในปีนี้นะคะ อู้ Magician เนี่ยชอบทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันจริงๆนะ หรือแบบทำอะไรเยอะๆอะ Six of Swords อ๋อ แล้วก็เป็นเด็กถือเหรียญบางครั้งต้องพักผ่อนบ้าง แล้วก็พยายามทำตัวเป็นคนโง่บ้างในบางเวลานะคะ ไม่ต้องเป็นคนเก่งทุกสถานการณ์ แล้วก็ที่สำคัญเลยไพ่6ไม้เท้าค่ะมันคือการเดินทางอาจจะต้องหาเวลาไปพักผ่อนหรือในลักษณะที่แบบคุณลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณ คุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆ บางคนอยากจะเรียนต่อด้วยนะในกองนี้ก็สามารถทำได้หรืออยากจะเล่นหุ้นค้าขายออนไลน์ลองทำดู แต่ว่าให้เป็นอะไรใหม่ๆ ลองหาอะไรใหม่ๆ ลองหาประสบการณ์ใหม่ๆ ลองหาโลกใหม่ๆ และลองหาในสิ่งที่เรียกว่าความที่คุณรัก สิ่งที่คุณชอบจริงๆ King of Cups ขึ้นมามันคือสิ่งที่เรียกว่าตัวตนของคุณนะฮะมันเป็นถ้าคุณชอบความสวยงามก็ลองเบนเข็มไปทางนี้ ถ้าคุณชอบเล่นหุ้นก็ลองเบนเข็มดู ลองเบนเข็มอะไรเป็นสิ่งที่ใหม่ๆสำหรับตัวคุณ คุณแม่มองว่าคุณจะประสบความสำเร็จ อย่าไปจมปักอะไรเก่าๆ หรือลองหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้าง ให้รางวัลกับตัวเองบ้าง ไม่ใช่ทำงานเพียงอย่างเดียวนะฮะ การวางแผนในปีนี้มันเป็นการวางแผนของการพักผ่อน เป็นการวางแผนของการวางความเครียดลงบ้าง อย่าทำงานเยอะจนเกินไปไม่งั้นมันเหนื่อยเนี่ยไพ่ Chariot ขึ้นมามันคือการเดินทางการเปลี่ยนแปลง ตัวของคุณเองอาจจะต้องหาเวลาพักผ่อนจริงๆ หรืออาจจะต้องแบบว่า หยุดบ้างนะคะไม่ใช่รวบตึงบ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าบทสรุปเด่นๆในปีนี้ของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ขอ3ใบค่ะ อู้เด็กถือไม้เด็กถือดาบ Five of Pentacles แล้วก็เด็กถือไม้เท้าแม่มองว่าจริงๆอ่ะตัวคุณค่อนข้างจะหาเงินได้เยอะเนาะแต่ว่าเงินเก็บของคุณก็น้อยมันเหมือนกับมีเงินเข้าเงินออกอ่ะสิ่งที่มันเป็นบทสรุปมันไม่ใช่แย่นะแต่พอไปเป็น5เหรียญนะคะมันอาจจะหมายถึงแบบความเหนื่อยล้าความอ่อนแรงคุณอาจจะต้องพักผ่อนจริงๆแล้วแหละปีนี้เราวางแผนการพักผ่อนดูเราวางแผนในชีวิตให้มันทำอะไรที่มันแบบ slow life มากขึ้นทำอะไรให้มันช้ามากขึ้นหรือแบบค่อยๆทำทีละอย่างอย่ารวบตึงในเวลาเดียวกันวางความคิดมากความกังวลลงบ้างนะคะไพ่เด็กถือไม้เท้ายังบ่งบอกถึงว่าบางสิ่งบางอย่างคุณไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรกับมันคุณพยายามทำมันให้เต็มที่ในทีละอย่างคุณอย่าคิดว่าทุกๆอย่างจะต้องเสร็จในเวลาเดียวกันคุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะมันจะดีแล้วมันเป็นไพ่หนึ่งเหรียญคุณรู้ไหมว่าปีนี้คุณโชคดีตรงที่ว่าตัวคุณจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาจะมีการจัดแจงมีการวางระบบในชีวิตของคุณแต่เพียงแต่ว่า เวลาของคุณนะมันอาจจะไม่พอกับสิ่งที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นค่อยๆทำทีละเรื่องนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะสิ่งที่ทำให้คุณดีขึ้นนะคะ จะเป็นเช่นไรนะคะ ขอหน่อยลืมเลย 7ไม้เท้า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น แต่บางครั้งบางสิ่งบางอย่าง การที่ทำอะไรมากจนเกินไปมันอาจจะทำให้คุณเหนื่อย แล้ว10เหรียญนะคะ ตอนนี้คุณโฟกัสกับเงินจริงๆ10เหรียญ6เหรียญ ลองให้โอกาส ลองให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะคะ ช่วยเหลือคนอื่นมาเยอะแล้วก็ลองให้ รางวัลกับตัวเอง พักผ่อนบ้าง วางแผนการพักผ่อน วางแผนในเรื่องของการใช้เงิน เพราะว่าปีนี้น่าจะตกในเรื่องของการเงินด้วยเล็กๆน้อยๆก็ต้องระมัดระวังนะคะ อย่าใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย ถามตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วเบนเข็มไปทางนั้นให้มันเต็มที่ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะสำหรับกองที่2หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่าเพิ่งกลับมาอัดคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สุดท้ายค่ะกองที่3นะคะ ใครเลือกกองนี้บ้างกองวิชนะคะ คุณแม่ขอเป็นตัวแทนในเรื่องของการดูดวงนะคะ คลิปนี้คือคลิปดูดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงใครสักคนหนึ่งอย่าอินอะไรกับมันมากนะคะ ให้ฟังเป็นเข็มทิศวิทยาทานก็น่าจะดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ กลับมาติดตามกันนะคะ พยายามว่าสัญญาว่าจะกลับมาทำคลิปบ่อยๆ โอเค เรามาดูกันว่านะคะ ในตอนนี้ตัวตนของคุณสิ่งที่คุณเป็นอยู่เป็นเช่นไรนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Emperor ขึ้นมาค่ะ ใบที่2เป็นไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ ว้าว ใบที่3เป็นไพ่ Ten of Swords นะคะ ใบที่4เป็น Seven of Swords นะคะ และใบที่5นะคะเป็น Ace of Swords Reverse โบได้คำเดียวว่าโคตรแห่งความเหนื่อยเลย คนที่เลือกกองนี้คือชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็มีพลังงานของพฤษภกัน แล้วก็มีกรกฎเข้ามา วันพุธพฤหัสศุกร์อาทิตย์นะคะ มีดาวเสาร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ตัวคุณในณเวลานี้โคตระแห่งความเหนื่อย บางคนเป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือในลักษณะเป็นคนที่จะต้องเป็นเสาหลักของบ้าน มีการดูแลหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ ตอนนี้คุณมันขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดี มันดีแบบไม่ 100% แล้วมันก็ไม่ได้เลวแบบ 100% เหมือนกัน มีความแบกภาระความรับผิดชอบเยอะมาก งานของคุณก็เหนื่อย ความรักความสัมพันธ์ของคุณก็เหนื่อยระวังนะคะ คนที่เลือกได้ไพ่กองนี้ ถ้าเป็นคนโสดระวังคนมีเจ้าของหรือคนที่มีเจ้าของเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ระวังในเรื่องของมือที่3ตกอยู่ในสภาวะที่มันเหนื่อยแบบว่าทุกอย่างมันดูรายล้อมรวมไปถึงค่าการรับผิดชอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วก็ไพ่ใบ8ดาบคุณพยายามที่จะหาทางออกกับปัญหาแต่คุณหาทางออกไม่ได้อะมันอึดอัด บางคนตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่า ในปีนี้ของคุณ คุณโดดเด่นเรื่องอะไร Nine of Pentacles โอ้ บางคนจะต้องผ่อนเนาะ2ถ้วย 3ถ้วย และเป็นไพ่4ถ้วย ไพ่ถ้วยขึ้นมา 2 3 4 เหมือนมีปัญหาเรื่องครอบครัวด้วยไหมคะ คนข้างในบ้านอาจจะมีการมีปากเสียง มีปัญหาหรือในลักษณะของผู้ร่วมงานที่ทำให้คุณรู้สึกเบื่อ คุณค่อนข้างที่จะหมด passion ไปกับมัน แล้วคุณก็รู้สึกว่าตัวของคุณเองนั้น มันเซ็งไปทุกสิ่งทุกอย่าง มองไปทางไหนมันก็ไม่มีทางออกกับปัญหาเนี่ย ไพ่10เหรียญ แล้วบางคนก็ถูกญาติ ยืมเงินหรือมีการโกงเงินกันเกิดขึ้นเพราะมันเป็น Ten of Pentacles Reverse โดดเด่นในเรื่องของภาวะคนรอบข้าง ปวดหัวกับคนรอบข้างและการเงินที่เป็นอยู่นะคะ จะต้องมีการจัดการ การจัดแจง การระบบการวางแผนต่างๆ และมันยังหมายถึงไพ่2ถ้วยคือความสัมพันธ์ รวมไปถึงในลักษณะคุณ คนโสดระวังกลายเป็น ความสัมพันธ์ลับๆ โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่า ความโดดเด่นก็คือเงินแล้วก็คนรอบข้าง เราจะจัดการยังไงกับปัญหาเหล่านี้ 7ไม้เท้า ตัวคุณเองกำลังพิจารณานะคะ Queen of Swords Justice และเป็นไพ่ Hangman คุณไม่กล้าที่จะพูดอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่าคุณกลัวว่าถ้าพูดออกมาแล้วมันอาจจะพัง หรือมันอาจจะมีปัญหา คุณจงเขาเรียกอะไรคุณจึงเลือกกับสิ่งที่เรียกว่านิ่งดีกว่า เพราะว่าบางครั้งแบบ พอมันพูดอะไรมากหรือมันทำอะไรมาก มันอาจจะมีผลตามมาทีหลัง แต่ไพ่อีกไพ่ใบหนึ่ง Queen of Swords คุณกำลังวางแผนว่าคุณจะจัดการยังไงกับมันจริงๆแหละ แต่ตอนนี้มันคงทำอะไรไม่ได้อะค่ะ แต่คำแนะนำของไพ่พอมันเป็นไพ่ Justice กับไพ่7ไม้เท้าอะ บางอย่างที่มันไม่ดีคุณควรจะพูดตอนนั้นไม่ใช่เก็บมาให้เรื่องมันบานปลายนะคะ และสิ่งสำคัญเลยพอเป็นไพ่ของ King of Cups คุณพยายามที่จะประนีประนอมเวลาคุณเจอปัญหาเนาะ แต่แม่ก็มองว่าในการประนีประนอมของคุณคุณเหมือนคนปล่อยผ่านละเลยมากกว่า ไม่ได้แบบจะแก้ไขปัญหาแบบท่วงทีท่วงทันน่ะ มันจึงทำให้เป็นปัญหาหลายๆอย่างมันทับซ้อนเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในหน้าที่การงานหรือความรักความสัมพันธ์ เรามาดูกันคำแนะนำนะคะ ว่าควรจะจัดการและวางแผนชีวิตของคุณอย่างไรในปีนี้นะคะ อ๋อไพ่ The Death ขึ้นมา Six of Pentacles Seven of Pentacles และเป็นไพ่ของ Ace of Pentacles เอ๊ะ มีแต่เลขเรียง คือบางสิ่งบางอย่างที่มันจบไปแล้วอย่าไปขุดคุย คุณจะต้องมีการจัดแจงระบบของคุณเอง คุณต้องผ่อนหนักเป็นเบา หรือในลักษณะที่รู้จักคำว่ารับ รู้จักคำว่ารุกในบางเวลา มีชั้นเชิงในเรื่องของการวางแผน ตัวของคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจับเจ่ากับปัญหาเก่าๆ บางอย่างคุณต้องละทิ้งทั้งหมด The Death นะคะ ต้องละทิ้งทั้งหมดอย่าแค้น อย่าอาฆาต หรือแบบอย่ามานั่งเครียด แล้วลองพิจารณาว่าสิ่งไหนควรทำ สิ่งไหนไม่ควรทำ สิ่งไหนควรช่วย สิ่งไหนไม่ควรช่วย สิ่งไหนควรอยู่ สิ่งไหนไม่ควรอยู่ สิ่งไหนควรพูด สิ่งไหนไม่ควรพูด ต้องรู้จักกล้าก้าวออกมาจากกรอบหลายๆสิ่งหลายอย่างที่คุณกำลังเป็นอยู่ทุกวันนี้ ไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยคุณเป็นคนเกรงใจและเป็นคนที่ขี้กลัวบางอย่างที่แบบคุณไม่กล้าที่จะทำอะไรมันจริงๆจังๆ การลงมือแบบนี้มันทำให้บางครั้งคุณตกเป็นจำเลยของสังคมในเรื่องแบบอ้าวทำไมไม่พูดตอนนั้นล่ะทำไมไม่พูดตอนนั้นล่ะเราปล่อยมันเป็นปัญหาแบบนี้ทำไมแล้วคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตรงนี้ค่ะ บางอย่างควรจะพูดออกไปเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ปัญหามันคาราคาซังนะคะ จริงๆนะ แม้ว่าไพ่ The Tower มันอาจจะมีปากเสียงบ้างแต่คุณแม่เชื่อเสมอว่า ปากเสียงบางอย่างหรือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างมันจะนำพาเราได้หูตาสว่างและเราจะได้รู้ว่าเราควรจะทำอะไรไม่ควรทำอะไรนะคะและขอบทสรุปในปีนี้หน่อยค่ะ มันอาจจะเหนื่อยเนาะห้าไม้เท้าขึ้นมาแล้วคุณอาจจะต้องเก็บ อารมณ์ของคุณไว้เยอะมากๆเลยแต่แม่เชื่อเสมอว่า Emperor ถ้าคุณทำดีอยู่แล้วอะค่ะผลพวงของการตอบแทนของคุณมันมาแน่นอน บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์บทสรุปปีนี้มันอาจจะเหนื่อยเนาะแต่สุดท้ายมันจะรอดพ้นเพราะว่าไพ่ Emperor ขึ้นมาไพ่ครูบาอาจารย์ขึ้นมาลองขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ Empress ขึ้นมายังไงก็สะดวกสบายแน่นอนแต่อาจจะเหนื่อยก่อนตอนนี้มันเหนื่อยในวันนี้แต่มันจะสบายในอนาคตคุณจงเชื่อเสมอว่าคุณทำได้ ไพ่กองนี้มันเป็นไพ่ที่แบบ แม่สัมผัส energy คือการขาดความมุ่งมั่นขาดความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะจงมั่นใจในตัวเองหน่อยและอะไรที่ควรพูดควรพูดเลยไม่ใช่เก็บอะไรที่ไม่ควรทำคุณก็อย่าไปแสดงออกนะคะ ชั่งใจดีๆในการทำในการคิดวิเคราะห์แยกแยะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะขอให้คนโชคดีค่ะแล้วก็สวัสดีปีใหม่นะคะในปี 2565 นะคะหวังว่าคงยังไม่ช้าไปใดๆก็แล้วแต่นะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะฝ่าวิกฤตการณ์โควิดแล้วก็ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ Nomsweet ด้วยนะคะหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะขอบพระคุณการกดไลค์การกด Subscribe การกดแชร์นะคะสิ่งสำคัญเลยอยากจะฝากบอกทุกคนว่า เวลาคุณเหนื่อยคุณลองนั่งพักก่อนคุณอย่าไปดันทุรังมันคุณนั่งวิเคราะห์แยกแยะให้มันสมเหตุสมผลแล้วคุณจะรู้ว่าคุณควรจะจัดการสิ่งไหนก่อนและสิ่งไหนหลังนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ